ไม่น่าเชื่อว่าประเทศรัสเซียและยูเครนที่กำลังตีกันอยู่นี้ จะมีต้นกำเนิดมาจากอาณาจักรเดียวกัน ก่อนอื่นฝากกดไลค์และติดตามปิไว้จะได้ไม่พลาดสาระใหม่ๆนะจ๊ะ รู้หรือไม่ทั้งรัสเซียและยูเครนต่างมีรากฐานมาจากอาณาจักรเดียวกัน นั่นคืออาณาจักรเคียฟเวนรุส ซึ่งเป็นรัฐยุคกลางที่มีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเคียฟ ก็คือเมืองหลวงของยูเครนในปัจจุบัน ปกครองโดยเจ้าชายไวกิ้ง ซึ่งเป็นรัฐที่ทรงอำนาจที่สุดของยุโรปตะวันออกในช่วงศตวรรษที่ เก้าถึงสิบสาม กรุงเคียฟเวนรุสมีความสำคัญต่อรากฐานของชาวยูเครนและรัสเซียอย่างมาก การที่ทั้งสองประเทศนับถือศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ก็มาจากที่เจ้าชายวลาดิเมียร์ที่หนึ่งแห่งอาณาจักรนี้ รับมาจากจักรวรรดิไบแซนไทน์แห่งตะวันตก และระบบกฎหมายที่มีอิทธิพลต่อกฎหมายรัสเซียในปัจจุบันก็มีรากฐานมาจากอาณาจักรนี้เช่นกัน แต่แล้วในปีคศ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ กองทัพมองโกก็ได้บุกทำลายกรุงเคียฟทำให้อาณาจักรล่มสลายในที่สุด เมืองมอสโกที่เป็นหนึ่งในเมืองเล็กๆของอาณาจักรเคียฟเวนรุส ค่อยๆเติบโตและกลายเป็นศูนย์กลางอำนาจของจักรวรรดิรัสเซีย สามารถรวบรวมอำนาจและปลดแอกจากพวกมองโกได้ในเวลาต่อมา และหลังจากนั้นยูเครนก็ถูกผนวกเข้าสู่จักรวรรดิรัสเซียในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด ปัญหาที่ส่งผลกระทบมาจนถึงปัจจุบันก็เริ่มเกิด หากใครอยากรู้ต้นตอและสาเหตุที่ทำให้รัสเซียและยูเครนบาดหมางกันในปัจจุบันว่าคืออะไรกันแน่ ก็อย่าลืมกดติดตามปิไว้ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาเจาะลึกกัน บ๊ายบาย